ก็หลังจากยิงเซลล์นะ แล้วก็เอาน้ำ น้ำกรดใส่เข้าไปช่องที่ยิงเซลล์ ตอนนี้มาเช็ค ยิงเซลล์นะ ผมจะยิงให้ค่าน้ำกรดเท่ากับไอ้ ค่าช่องที่เหลือนะ แต่ตอนนี้ประมาณ น้ำกรดมากกว่า พันสองร้อยห้าสิบ แล้ว พันสองร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ แล้วครับ จะอันนี้จะ พันสาม นะครับ ช่องนี้ แบตซีลมาในนั้นนะ ค่าน้ำกรดจะสูงอยู่นะครับ นี่ก็ พันสาม พันสาม ครับ ช่องนี้ก็ พันสาม อาจจะต้องยิงเซลล์ ช่องแรกเพื่อแก้กรด แก้หาเคี่ยวกรดให้เข้มกว่านี้ เพราะถ้าช่องนี้ พัน กดยังกลางๆเหลืองอยู่ครับ ผมใช้โหมดอะไรเคี่ยวแล้วจากจากพัน พันสองห้าสิบ พันสองหกสิบมาเป็นพันสามนะ นะครับผมใช้แค่โหมดสลับความถี่นะครับ แล้วก็มีขยี้ สามแอมป์สี่แอมป์ครับกระตุกถึงสามแอมป์สี่แอมป์ เดี๋ยวจะมาลอง มาลอง test กันนะ ถ้ากดแบบนี้แล้วถ้าเกิด ซี จี เอ ไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องน่าจะต้องเลิกทำนะ เพราะว่า จริงๆแบต แบตซิลแล้วยิ่งมีปัญหาเซลล์ตันด้วยก็ ยาก โอ้โหพันไอหนึ่งร้อย สิบห้าคิดว่าไม่น่าทำต่อนะ ลองดึง test load ให้ดูทีครับ จริงๆก็ มีคน อาจารย์หนึ่งไง หนึ่งเดิมบางนะครับบอกว่า ถ้าเป็นแบตแบบเนี้ยเขาไม่ค่อยอยากจะทำหรอกเพราะว่ามันบางทีก็ทำเสียเวลา โอนสูงมาก ถ้ามาตกมาที่เหลืองๆเนี่ยยังพอได้นะ ถ้าเป็นแบดเลยนี่ อาจจะต้องหยุดทำแล้ว โอ้ ฝนตกนี้ไม่น่าจะทำแล้วครับ ก็สรุปเลยนะว่าถ้าเกิดว่า ช่องตามแมวเขียวนะแต่สตาร์ทไม่ติดเนี่ยอย่าไปหามาทำ test load ตกมาขนาดนี้ ยังไงก็ขอ จบคลิปนี้เลยกัน